ครับผมกราบสวัสดีพี่น้อง ครับ FC ชาว YouTube ครับพี่น้อง นะ วันนี้ออกมาหาเห็ดครับผมพี่น้องนะ ก็ระเหยหลายวันครับผมฝนเนาะ ไม่มีงานครับช่วงนี้เนาะก็เลย ออกมาดูเห็ดสักหน่อยครับ เมื่อกี้เห็นเขามา ค้นหาหลายครับผมนะ ไปพี่น้องเราพาไปดูกัน ครับพี่น้อง เดินมาไกลกันครับผมได้นิดเดียวอยู่เลย ครับเข้ามาลึกกันพี่น้องเนาะมีคนหาเยอะเลยวันนี้เนาะ เอาเลยพี่น้อง ปะแล้วพี่น้องเอ้ย ปะแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ แหลมเลยครับผมพี่น้อง นี่
Wow.
เห็ดปวกครับ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง มาพี่น้องเก็บเลยครับผม โอ้ ยอดเลยครับผม เก็บเลยครับผมเก็บเลย โอ้ ขอครับขอเด้อ โอ้ น้อง โอ้ดูขามันเถอะ ไปพี่น้อง เห็ดปวกครับผม อ่ะ เจ๋วเลยครับพี่น้อง ไป ครับผม ดอกไม้ครับ นี่ครับผม โอ้ ดอกที่สองครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องครับ ที่สามครับผมพี่น้อง โอ้ ที่สามครับ โอ้ โอ้หลายดอกพี่น้องเอ้ย ไหนครับ โอ้ ดอกนึงครับ ดอกนึงครับผม โอ้ ดอกโอ้ โอ้ สวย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  จับเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่หนึ่งดอกครับผมน้อง โอ้ โอ้โห จอดเลยพี่น้องเลย โอ้ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เจ๋วเลยครับผม อ่ะ หนึ่งดอกครับ นี่หนึ่งดอกครับพี่น้อง ครับ โอ้ ดอก นี่อย่างอ้วนเลย นะ ดอก สุดยอดครับผม ไปดูกันต่อครับพี่น้อง นะ อาจจะเมื่อแต่แหละผมว่า เนาะ ไอ้กินคือมันกินครับผม แล้วนิดหน่อยก็ให้ไปให้ซับได้ครับผมเนาะ ไปพี่น้องเราหาหมูก่อน โอ้พี่น้องเฮ็ดไร เฮ็ดไรพี่น้อง เฮ็ดอะไรครับผม เจอแล้ว โอ้ ดอกสวยมากเลยครับผม สวยมากครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้ครับผมพี่น้อง อันนี้หนึ่งดอกครับผมเห็ดโรยแล้วเอาได้ นะ เอาได้ครับผม เนาะ โอ้ ลึกๆมีใครเขามาหาพี่น้อง นี่ หนึ่งดอกครับผมพี่น้องโอ้โห นี่ พี่น้อง อยากเก็บเนาะ โอ้ สวยมากเลยนะ มีดอกน้อยด้วยครับผม พี่น้อง โอ้ สวยครับ จัดไปพี่น้องอีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง เจ้าครับ ครับ อีกหนึ่งดอกพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเลยครับพี่น้อง ยอด ยอดครับผม ดอกครับ ป่าจัดไปพี่น้อง โอเคครับ พาไปดูไปชมกันต่อครับผมพี่น้องโอเคครับ โอ้น้ำพี่น้อง <coughs> มา ดูกันต่อครับพี่น้อง ไป มาแล้วครับผม ดูไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง มาเจอเดี๋ยวดอกหนึ่งครับผมนี่ นะ โอ้เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง โอ้ แคทก่อนแคทก่อนโอ้ ดอกงามเลยครับ ใส่ถังครับพี่น้อง โอ้ เอาเลยพี่น้อง โอเคครับ
Wow.
ไปดู อู้ จัดไปพี่น้อง หนึ่งดอกครับพี่น้อง นี่ครับ ไปพี่น้อง เดินทางกลับบ้านครับพี่น้องเนาะ พี่น้อง ที่ตรงนี้ยังโล่งนะครับผมนี่ นะ เราไปทางวัวทางเกวียนแต่ก่อนครับสมัยแต่ก่อนเนาะ ทาง ชาวบ้านแค่เดินเนาะ ครับ ตอนนี้เขาเอาไมโครขุดกันแค่เดินก็แล้วพี่น้องนะ เอาไมโครขุดกันเรียบร้อยแล้วผมนะ กัน เพื่อที่ เขาไม่ให้ตัดไม้ทำลายป่าครับพี่น้องนะ แต่ก่อน มีคนเอาไม้เอาอะไรไปเอาไปได้เนาะที่นี่ ทางผู้ใหญ่บ้านทางกำนันทางอบตเขาไม่ให้ตัดครับพี่น้องนะ ไม้ตายไม้อะไรก็หามมาออกครับพี่น้องนะ เขาก็เลยเอาไม้โครจกกันไว้ เขากันกันนึกไว้เห็นไหม เขาขุดเอาไม้โครขุดไว้ครับ ขุดออกไปหมดเลยนะ นี่พี่น้องที่เขากันไว้เห็นไหม กันเป็นคันหนึ่งเลยวะกันไว้ เขากันไว้ครับผมพี่น้อง800กว่าไร่ครับพี่น้องป่าเนาะ โอ้ถ้ามากลางคืนนี่ หลงนะพี่น้อง แต่ผมก็ ไม่กล้าเข้าไปลึกครับผมถ้ามากลางคืนไม่กล้าเข้าไปลึก แต่กลางวันก็พอ จับจุดได้อยู่พี่น้องนะ แต่ถ้าพี่น้องเพื่อนบ้านที่หนาๆนะ ที่มาจากต่างถิ่นครับพี่น้อง ต้อง พยายามเรียกหมู่กันไว้ครับผมมาหลายๆคนครับ นะ ถ้ามาคนเดียวนี่หลงเลยพี่น้องเนาะ ครับ ถึงมอเตอร์ไซค์ซาเล้งครับผมพี่น้อง โอ้หอบไปพี่น้องเอ้ย เมื่อบ้านครับพี่น้อง ผลงานครับพี่น้อง สรุปผลงานครับ ก็ได้แกงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง กลับบ้านครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ